ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำ Redmi Turbo สาม นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ครับ มาฟังสเปคกันครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ อยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ AMOLED สิบสอง บิต refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้ให้ชิปมาแรงทีเดียวเลยเป็น Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ ในส่วนของ จี พี ยู นะครับให้เป็นแบบ Adreno เจ็ดสามห้า นะ ถือว่าจัดเต็มทีเดียวเลย ในส่วนของแรมนะครับให้มาแปดจิก รอมให้มาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิก กล้องหน้าให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของวิดีโอเป็นแบบ Full เอช ดี กล้องหลังให้มา สอง ตัวนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และ แปด ล้านพิกเซล Ultra ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับ เป็นแบบ Ultra เอช ดี โฟร์ เค นะ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะครับ แบตเตอรี่นะครับให้มาเยอะทีเดียว ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไว้อยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์นะ ตัวนี้ก็น่าสนใจทีเดียว ในส่วนของราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็เป็นอะไรที่จัดเต็มราคาถูกมาให้เลยนะครับ ก็ลองไปดูลองไปเล่นนะครับ ว่าจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า